ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลอง สหายหลายคน บูมน้อยร้อยเอ็ดนะจ๊ะ บูมน้อยร้อยเอ็ด ป้าจำลองเดินกระใส อ่า มีอะไรมั่งที่ส่งมา ขนมกล้วยม้วนทองม้วน จ้ะ กระเป๋าโอ้ย อย่างนี้ต้องจัดแล้ว ต้องจัดดูกระเป๋าของคุณยาย ต้องดูกระเป๋า ต้องดูกระเป๋าของคุณยายด้วยนะคะ ต้องจัดแล้ว ต้องจัดดูกระเป๋าก่อนนะ ต้องจัดแล้วเด้อต้องจัดแล้วเด้อ ต้องจัดแล้วเด้อ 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 ต้องจัดเลยกระเป๋าค่อยสั่ง มันสวยบ่ สวยบ่น้องบูม สวยบ่ อืม แต่ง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  แต่ง แต่ง อืม ไม่มีอะไรในกอไผ่ว้าว อืม ต้องจัดดูก่อน มันคืออย่าง ทุกส่งกระเป๋าให้ค่อย โอ้ทองม้วนหวดพอดีแท้เนาะ กระเป๋าทองม้วน อันนี้ของแถมใช่ไหม บูม ของแถมมาให้ยายกินบ่ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ขอให้ร่ำรวย ขอให้ขายดิบขายดีค่ะ ขายอะไรก็ได้ ทำกิจการใดๆก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ อ่า ทองม้วนหนึ่งห่อเพิ่นมาให้กินเนาะ โอ้ย เพิ่นมาให้กิน เพิ่นมาให้คุณยายกิน ขอบคุณเด้อ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ลูกหลานทานขี้ไก่ปู ยังคิดถึงคุณยาย ยังอยากให้คุณยาย ยายขอกินขนมก็ให้กิน คนใจบุญก็อย่างนี้แหละ ช่วยเหลือคนที่ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่ เพิ่นก็ให้มาค่ะ แถมค่ะ แถมนะเนี่ย กล้วย กล้วยอะไรอะ กล้วยม้วน แล้วก็ทองม้วนนะ อย่างละห่อนะคะ บูมหมวย ยายจำลองได้รับแล้วเด้อ นี่ขนมสองห่อ ที่ยายบอกว่าเอาขนมมาให้กินเด้อ ก็มาให้กินจริงๆด้วยเนี่ย ขอขอบคุณนะคะ โดยที่ไม่ โดยที่จะไม่คิดขาดทุนค่ะ นี่แหละเนาะ คนใจบุญดูเอาค่ะ อ่า ถึงเขาจะเป็นแบบนั้นเขาก็ใจบุญ แล้วก็กระเป๋าคุณยาย นี่ไง นี่ไง อู้หูหูหู ค่อยมักชอบ ค่อยจะเป็นไฮโซ หรือ หรือไฮ ไฮโซ หรือไฮโลวะ <laughs> เปิดออกดูพร้อมกัน นี่ เปิดออกดูพร้อมกัน นี่ แทน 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 เป็นไง สมหวัง สมหวังเป็นไงอะ ป้าลอง เอา ปะคือว่าป้าลองให้น้องอยู่ มั่วแล้ว ค่อยสั่งเอง ค่อยไม่ได้ให้ใคร โอ้ อยู่ข้างหลังเด้อ จ้า เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าน้องบูม ค่อยซื้อเองค่ะ คุณสันซื้อให้ด้วย ไม่ใช่คุณยายนะคะ อืม ไม่ใช่ให้น้องยุ้ยนะคะ ให้ยาย เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคะน้อง อืม ค่อยบ่มีเงินที่จะซื้อกระเป๋าให้น้องยุ้ยเด้อ อืม อืม นี่สะพายมันเนาะ โอ้ยสุดยอด ก็จะสะพายแล้วมืออื่นเนี่ย สวยมากค่ะ เอฟ ซี บูมได้รับแล้วเด้อกระเป๋า หัวใจไม่ได้ซื้อ ได้รับแล้วขอขอบคุณมากค่ะ ยายสั่งเองค่ะ คุณสันเป็นคนจ่ายเงินให้ยายนะคะ กระเป๋าหนึ่งใบค่ะ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ ขอจบคลิปแค่นี้เด้อ <coughs> ขอขอบคุณบูมน้อยแล้วก็คุณสันด้วยค่ะ ที่เมตตากรุณา ให้คุณยายนะคะ ที่ว่าจะตอนนั้นน่ะ นึกว่าจะโอนเข้าบัญชีน้องยุ้ยเพราะว่ายายจะส่งเงินไปให้อันบูมน้อยแต่ทีนี้ คุณสันก็เลยบอกว่า เดี๋ยวสันซื้อให้นะคุณยาย ก็เลยคุณสันเขาก็เลยจัดให้ยายหนึ่งใบนะคะ จัดให้ยายหนึ่งใบเด้อ งามปล้ำเปลือถูกใจยายทุกอย่างค่ะ โอเค โอเคนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวจะทำยังไงก็จะทำ ก็จะก็จะทำตาม ที่ ว่าห้อย ห้อยอะไรนะ สายมันใส่แบบไหน เดี๋ยวยายก็จะศึกษาเอานะคะ ขอขอบคุณน้องน้องบูมและคุณสันด้วยขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้คุณสันจงมีแต่ความสุขความเจริญ ไปไหนมาไหนก็ขอให้คุณพระคุณเจ้าจงคุ้มครองคุณสันด้วยนะเจ้าค่ะ ขับรถขับเรือไปไหนก็ขอให้ดูต้นทาง ทางเข้าทางออกมองซ้ายแลขวานะคะ คุณสันถึงมือคุณยายแล้วค่ะกระเป๋า แล้วก็ขอบคุณน้องบูมโดยเด้อข้าวต้มขนมมาให้คุณยาย กินค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอให้จงมีแต่ความสุข รวยๆ ปังๆ นะคะ ทั้งสองคนค่ะ ขอบคุณค่ะ